ส่งเสียงดัง JAYB เลย อย่างเท่ครับ อย่างเท่ นะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับรวมไปถึง Special Guest นะครับของเราถ่ายภาพร่วมกับ JAYB ได้เลยครับ ขอเรียนเชิญครับ เอาละครับ เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน ส่งเสียงได้แล้ว ส่งเสียงได้หน่อยอากาเซ่ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับ และเรายินดีมาก ๆ จริงที่ JAYB ตอบรับนะฮะคำเชิญในครั้งนี้กับสยามเซ็นเตอร์นะครับ ในโปรเจกต์สุดพิเศษฮะกับการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ ในงานสยามเซ็นเตอร์ X JAYB Be Yourself the First Exhibition in Bangkok ครับ นี่คือนิทรรศการที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนด้วยการนำเสนอครับ บันทึกเรื่องราวในแบบฉบับของ JAYB จากอัลบั้ม Be Yourself ครับ ไม่ว่าจะเป็นธีมของอัลบั้ม เบื้องหลังมิวสิกวิดีโอ ผ่าน art gallery สุด Exclusive นะครับ สะท้อนผลงานตัวตนของ JAYB ครับ แล้วก็มุมมองไลฟ์สไตล์ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะ อันเนี้ยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับ และก็ยังมีแฟชั่น item นะครับที่ JAYB เนี่ยออกแบบมาพิเศษครับ วางจำหน่ายในงานนี้โดยเฉพาะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายครับ เรายัง สมทบทุนให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอีกด้วยต้อนรับ JAYB ลามิโอ โย โยคูมา ต้อนรับจียองด้วยนะฮะ มาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเรา นะครับ
네, 어, 반갑습니다. 아, สวัสดีครับ 가수의 제이비입니다.
เดี๋ยว อากาเซ่ คุณมีเสียงแค่นี้เองเหรอครับ ส่งเสียงดัง JAYB หน่อย
Make some noise!
โอ้ อ่ะเชิญนั่งได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยครับ JAYB ครับ เรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ความพิเศษในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ นอกจาก JAYB ก็จะมาเจอกับแฟนๆชาวไทย มีคอนเสิร์ตแล้ว คุณยังได้มีโอกาส collab นะฮะกับสยามเซ็นเตอร์ในการเปิดตัวสยามเซ็นเตอร์ X JAYB Be Yourself the First Exhibition in Bangkok อีกด้วย รู้สึกไงบ้าง หรือว่าอยากจะพูดถึงนิทรรศการครั้งแรกของตัวเองว่าอะไรบ้างครับ
어, 제가 여기 와가지고, 어, 이런 것까지 딱, 어, 뭔가 이렇게 할 수 있는 기회가 있다는 게 정말 너무 영광이고요. 어, 여러분들이 많이 재밌게 즐겨주셨으면 좋겠습니다. 네, 감사합니다.
บอกตรงๆเลยนะครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาประเทศไทยแถมยังมีนิทรรศการในที่นี้ด้วยคือรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็หวังว่าทุกๆคนชอบด้วยนะคะ
ครับ ครับ อยากให้พูดถึงอัลบั้มหน่อยครับ Be Yourself แรงบันดาลใจเนี่ย ความพิเศษของอัลบั้มนี้มาจากอะไรครับ
어, 사실 어, 어디에서 영감을 받았다기보다는 어, 앨범 작업을 하면서 조금 뭔가 제가 여러 가지 뭔가 시선들에 뭔가 신경을 쓰고 있는 걸 많이 느껴서 아, 그러기보다는 조금 자유로운 어, 방향성을 잡고 그냥 편하게 내가 작업을 해야겠다라는 생각에 시작을 하게 된 것 같습니다.
ก็คือไม่ได้แบบมีแรงบันดาลใจหรือมี keyword เข้ามาตอนแรกๆเลยนะคะอันนี้พูดตรงๆเลยก็คือระหว่างที่เตรียมอัลบั้มทำอัลบั้มอยู่ก็คือมีความคิดหลายๆอย่างที่เข้ามาอยู่ในสมองใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราอยากมีความอิสระอยากเป็นอิสระมากกว่าก็เลยได้ไอเดียนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ ฮะ ครับ บอก JAYB อย่างนี้ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นวันหยุดยาว แล้วปกติกรุงเทพรถจะโล่งเลย แต่พอคุณจัดคอนเสิร์ตสามรอบเนี่ย คุณไปที่ไหนปุ๊บรถติดเลยนะครับ
차가 많이 막혔거든요.
เพราะความฮอตของคุณเนี่ยไม่ธรรมดา
너무 핫해 가지고
어, 여기 날씨처럼 핫했죠. 네.
ผมก็ฮอตเหมือนประเทศไทยนี่แหละค่ะ
เออ เออเออนะฮะวันเนี้ยผมเดินทางจากบ้านมาที่เนี่ย ชั่วโมงครึ่งฮอตมาก
아, 여러분들이 너무 핫해서 아, 이렇게 기다, 그러니까
네.
트래픽이 생길 수밖에 없었는데 아, 뭐 그만큼 열정적인 거죠, 여러분들이. 네.
ก็คือที่ที่บอกว่าผมฮอตใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่าแฟนๆผมว่าฮอตมากๆก็คือพอทุกคนมาให้กำลังใจและฮอตขนาดนี้อ่ะมันก็เลยมีรถติดแบบนี้นะคะเพราะ
ว้าว
energy ทุกคนนี่คือล้นหลามเลย
อ่า ครับผมด้วยด้วยความฮอตของคุณเลยต้องถามงี้ดีกว่า อยากรู้ว่าแบบไลฟ์สไตล์ของคุณ การแต่งตัวแฟชั่นของคุณเงี้ย พวก street style เป็นแบบไหนช่วยบอกเราสักนิดนึงเผื่อใครจะได้แบบแรงบันดาลใจแล้วแต่งตามคุณบ้าง
어떤 패션을 주로 이제 입으시는지
어, 저는 개인적으로 조금 뭔가 무대에서는 항상 화려하게 좀 입는 편이잖아요. 그래서 이제 평소에 입을 때는 조금 편안하게 입지만 그 안에서 제가 담을 수 있는 제, 저의, 저만의 개성, 뭔가 이런 액세서리라든지 아니면 뭔가 뭐 햇이라든지 뭐 이런 거에서 조금 포인트를 많이 주는 것 같습니다. 네.
ก็คือทุกคนก็จะเจอผมบนเวทีที่แต่งตัวเยอะๆ ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ก็คือถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ธรรมดาชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะชอบแต่งตัวแบบสบายๆ simple
ครับ
แต่ก็จะมีจุดเด่นในแบบใน simple ก็คือใส่อ c เซสซอรี่บ้างใส่หมวกบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า ครับนะฮะก็ดูไว้เผื่อไปแต่งตามแล้วอย่าง sneaker ครับ คุณชอบแบบไหนครับ
어, 저는 일단 조던 원을 좋아하는 편이고요. 그리고 또 아디다스에서 슈퍼스타를 좀 좋아하는 편이고, 어, 밴스에서는, 음, 그 뭐냐, 어센틱이라는 라인을 좋아하는 것 같습니다. 네.
ก็คือไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจอร์แดนชอบมากๆเลยนะครับ
โอ้
แล้วก็ถ้าเป็นของ Adidas นี่ก็ชอบ Superstar มากๆเลยนะครับ
ฮะ
แล้วถ้าของเป็น
yes
Vans เนี่ยชอบสไตล์ Authentic มากที่สุดเลย
ฮะเพราะว่าดูแล้ว เจ บี น่าจะเป็นคนที่มี sneaker เยอะมากๆนะแล้วก็หลายสไตล์
아, 신발이 예전에는 굉장히 많았는데, 어, 지금은 이제 그냥 솔직히 막 이렇게 신발이 많이 있어도 신는 것만 신더라고요. 그래가지고 제가 진짜 신는 것들만 딱 이렇게 모아둔 상태입니다.
แต่ก่อนนะครับเยอะมากเลยอันนี้ยอมรับว่าเยอะมากๆ
ครับ
แต่คือรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยแม้ว่ารองเท้าเยอะเราจะชอบใส่ในคู่ที่เรารู้สึกคุ้นเคยแล้วชอบบ่อยๆใส่สบายใช่ไหมครับ
อ่ะใส่สบายอ่า ฮะ
ก็เลยเหลือน้อยลงแล้ว
ครับ อ่านะฮะอ่ะครั้งนี้มีใครได้ไปดู Exhibition ของ เจ บี แล้วบ้าง
아,
จะเปิดวันนี้อ่ายังไม่อ๋อเขากำลังจะเปิดวันนี้ครับคือ
아, 네네네네. 오픈되면 여러분 꼭 보러 오실 거죠?
ถ้าเปิดทุกคนจะไปดูใช่ไหมคะ
네, 저의 뭔가 이런 취향이나 뭔가 이런 색깔들이 좀 많이 담겨져 있는 것 같아서 꼭 보러 오셨으면 좋겠습니다.
อยากให้ทุกคนไปดูนะคะ เพราะว่าเป็นนิทรรศการที่แบบรู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วก็มีสไตล์ของผมแบบเต็มที่เลย
ฮะ ครับ ใช่คือในนี้มันเขียนว่าเปิดตั้งแต่วันนี้ไงแต่รอเขาขึ้นมาเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนได้เข้าไปชมในงานเนี่ยนะฮะของ Exhibition ของ เจ บี นะมันมีความเป็นตัวตนของเขาแล้วก็อธิบายเบื้องหลังนะครับของอัลบั้มนี้นะแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะมุมมองที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนผมย้ำตรงนี้นะอยากให้คุณเข้าไปชมคุณจะได้รู้จักตัวตนของ เจ บี มากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังมีคอลเลคชันพิเศษด้วยนะครับที่ เจ บี เนี่ยได้ร่วมนะฮะมีจำหน่ายนะครับแล้วก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปร่วมทำบุญนะฮะกับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าผมชื่นชมคุณจากหัวใจเพราะว่าคุณเนี่ยทำบุญให้กับมูลนิธิที่เกาหลีใต้เยอะมากๆทั้งปีที่แล้วและปีนี้คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยครับคุณ เจ บี อันนี้ผมชื่นชมจริงนะ
네, 어, 정말, 어, 좋은 의도로 시작된 전시고요. 그리고 또 이제 여러 가지 좀 비하인드, 어, 여기서만 공개되는 그런 것들도 좀 많이 있어서 여러분들이 전시 많이 구경해 주시고, 어, 즐거운 시간 보내셨으면 좋겠습니다. 감사합니다.
อย่างที่พี่คิวบอกนะครับก็คือเป็นนิทรรศการที่มีความหมายมากๆแล้วก็ดีมากๆด้วยอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าในนิทรรศการบอกตรงๆนะครับมีหลายรูปมากๆที่ยังไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนนะครับแล้วก็มี behind the scene หลายๆรูปด้วย
ครับสุดท้ายครับผมย้ำนะครับ SiamCenterxJAYB Be Yourself The First Exhibition in Bangkok เปิดตั้งแต่วันนี้นะฮะหลังจากตรงนี้ไปยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ นะฮะ สุดท้ายครับ เจ บี ครับ อยากทิ้งท้ายบอกอะไรกับคนที่มาร่วมงานแล้วก็แฟนๆอากาเซ่ครับ
네, 어, 정말 이렇게 뜨거운 어, 응원을 해주셔서 너무, 너무 감사드리고, 그리고 또 여기서 이렇게 좋은 의도의 이런 전시를 할 수 있어서 정말 너무 어, 감동이고 어, 많은 분들께 감사하다는 말씀을 드리고 싶습니다. 어, 앞으로 다음에 제가 또 만약에 오게 될 때 어, 더 좋은 어, 뭔가 퍼포먼스나 어, 좋은 뭔가 이런 행보들로 여러분들 찾아뵐 테니까요. 많이 많이 기대해 주시고 앞으로도 많이 사랑 부탁드리겠습니다. 감사합니다.
ก็ขอบคุณในความรักของทุกๆคนแล้วก็กำลังใจที่ทุกคนส่งให้มานะคะมันรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยอย่างที่บอกนะคะการที่เขาได้มีโอกาสมางานดีๆแบบนี้ก็คือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆและขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับโอกาสนี้นะคะสัญญาว่าครั้งหน้ากลับมาเนี่ยก็จะมาด้วย performance ที่ดีมากขึ้นแล้วก็งานดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รักเสมอ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ เจ บี ครับ แล้วก็เราจะรอคุณนะครับ
와주셔서 너무 감사하고 태국에서 기다리고 있을게요 라고 하셨어요.
ครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวให้ เจ บี นะครับ ยืนตรงนี้ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพนะครับ กับเหล่าอากาเซ่ได้ถ่ายภาพสักนิดหนึ่งก่อนลากันไป
네.
ขอบคุณมาก ส่งเสียงกรี๊ดได้กับ เจ บี โอเค สวัสดีครับสักหน่อยนะครับอ่านะฮะเสียงกรี๊ดอยู่ไหนเราเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้ เจ บี หน่อยอากาศมันร้อนเย้นี่นี่โอ้ยเอาเอาให้เต็มที่ครับ
오른쪽도 봐주시고 ขวานะคะ
ขวาขวาขวา
저기 뒤에 카메라 ก็ข้างหลังด้วยนะคะ
อย่าลืมแฮชแท็กของเราสยามเซ็นเตอร์เอ็กซ์
저기 뒤에 카 메라.
เจ บี นะโอเคส่งสีแดงกับ
감사합니 다.
เจ บี กันเซเว่น 감사합니다 โอเคครับสุดท้าย